สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจของ ลุง Manop Khungrai Channel ลุงมนพกับปานาตี้คนเก็บเบอร์รี่ฟินแลนด์ วันนี้ ลุงมนพจะมาเปลี่ยนเครื่องเรือนะ เอาจากเครื่องน้ำมันใช้น้ำมัน ออก แล้วเอา เครื่อง เอ่อที่เป็นแบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่ที่มันไม่มีเสียง มาใส่แทนเบาๆนะฮะ เราไม่ต้องมาคอยดึงสตาร์ทเครื่อง แล้วก็ไม่ต้องเร่งเครื่องแรง แต่เครื่อง ใช้แบตเตอรี่นี่ก็โอเคนะครับ มัน ถอยหลังได้ สามระดับเดินหน้าได้เกียร์สี่และสี่ก็คือสี่ระดับนะความเร็ว ถอยหลังได้สามระดับความเร็ว เครื่องเก่านี่เวลาจะถอยหลังก็คือต้องหมุนคันเร่งคันจับกลับหัวกลับอะไรมันยุ่งยาก แต่สำหรับเครื่องแบตเตอรี่นี่ก็มันมีสวิตช์ เดินหน้าถอยหลังก็สะดวกดีง่ายแล้วก็เงียบด้วยไม่ รบกวนเสียง ที่จะ ทำให้ปลาตื่นในการเราไปตกปลามันดังมากเกินไป เวลา ลากเบ็ดนะลากเบ็ดใช้เหยื่อปลอมนะ เหยื่อดิ้นเหยื่อวิ่งนะฮะ ใช้เบ็ดรอกนะฮะ ไปเงียบๆช้าๆแค่ speed หนึ่งก็ได้เหลือเฟือแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เนี่ย เครื่องเก่านานแล้วจะพยายามไม่ถ่ายให้เห็นยี่ห้อนะเพราะว่า ไปลง YouTube แล้วจะมีปัญหาก็คือจะเห็นมันมีเกียร์ หนึ่งสองสามเนี่ย ถอยหลังแล้วก็เดินหน้าได้สี่นะฮะเราจะเอาเครื่อง เปลี่ยนเอาเครื่องนั้นออก เครื่องน้ำมันเบนซิน เสียงมันดัง ไปเรื่อยๆเพราะว่า ลมสงบสงบจะได้เอากระชังย้ายที่ไปเรื่อยๆนะฮะถ้าตั้งที่เดิมแล้วสังเกตดูตั้งที่เดิมแล้ว ปลาก็จะไม่มานะครับเราก็เปลี่ยนที่ไป วันนี้เอาเปลี่ยนที่ไปท้ายเรือตรงโน้น เดินเมื่อก่อนนี้อยู่ตรงนี้นะฮะใกล้บัวใกล้หัวสะพาน คือเช็คง่ายทดลองแล้วปรากฏว่า มันใช้ได้นะเราก็จะ ย้ายที่อาจจะไป ตามริมหญ้าฝั่งนี้หรือจะไปฝั่งโน้นเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องมอเตอร์ก่อนนะฮะ เปลี่ยนเครื่องเรือก่อน ใช้เครื่องแบตเตอรี่ก็เบาๆนะแบตหมดแล้วก็มีที่ชาร์จแบตเองที่บ้านไม่ต้อง เปลืองค่าไฟมากแล้วก็ไม่เปลืองน้ำมันมากเครื่องนู้นจะใช้น้ำมัน ก็วิ่งครั้งก็ประมาณลิตรสองลิตรนะ เต็มใส่เต็มก็วิ่งไปรอบรอบบึงทะเลสาบตรงนู้นไกลๆลิบๆนู้นสุดนู้น กลับมาถึงเกาะนู้นอ้อมกลับมาก็จะหมดไปครึ่งครึ่งถัง แต่อันไหนที่ประหยัดได้แล้วก็ประหยัดแล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน แรงก็สู้น้ำได้สบายๆนะ สำหรับคนเดียวโอ้ยล้ม <laughs> ดีนะล้มวันนี้ใบพัดไม่หัก ลมแรงวันนี้ลมแรง ไม่มีฝนแต่ว่าฟ้า พยากรณ์บอกไม่มีฝนนะแต่ฟ้าครึ้มมาทางนู้นเมฆดำมาทางนู้น ว่าจะไปดูผลไม้ก็เลยไม่กล้าเข้าป่ายังไม่กล้าไป มีเมฆครึ้มมานะครับ เอารถ เอารถใส่เตรียมใส่เครื่องเรือกลับหิ้วหนัก หิ้วได้แต่ว่ามันก็หนักมือนิดหน่อย อายุมากแล้วก็ต้องถนอมตัวเองนะฮะถนอมแรง จะมาถือว่าฉันยังแข็งแรงอยู่ยังทำได้อยู่ อันไหนที่ save ตัวเอง ดูแลตัวเองให้เบาได้ทุนแรงก็ต้องทุนนะ ครับ พบกันคลิปหน้าครับวันนี้ลุงมานพกับป้านาตี้คนเก็บเบอร์รี่ฟินแลนด์ก็ยังไม่ได้เข้าป่านะครับ เพราะว่าครึ้มฝนมาไม่อยากไปตากฝนเดี๋ยวไม่สบาย แค่ไปสำรวจ แล้วมาป่วยก่อนพอถึงวันเก็บไม่มีแรงนะครับ ไข้ไม่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือ แล้วไข้หวัดอะไรมาติดป้านาไม่ได้ป้านาทำงานกับ คนแก่ผู้ชราที่ สุขภาพไม่ดีอยู่แล้วเอาไปเชื้อไปติดไม่ดีนะอะไรที่ save กันให้กันได้เราก็ต้องช่วยกันไป ครับขอบคุณที่เข้ามาชมครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดระฆังกดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ แบตเตอรี่ เต็ม สีเขียวเต็ม ปุ่มที่สี่ ตัวนี้เป็นเกียร์ ครับก็เสร็จแล้วนะฮะการเปลี่ยนเครื่องเรือ เครื่องนู้นก็ไปนอนแอ้งแม้งนะรอขึ้นรถกลับบ้านนะ เดี๋ยวจะลองเอา ลงไปวิ่งนิดนึงนะว่าพลัง โอเคไหมวิ่งแล้วแบตเตอรี่มันจะเสื่อมไหมเพราะแบตเตอรี่นี้สิบกว่าปีแล้วซื้อมาสิบปีประมาณสิบปี นะครับ เนี่ยมัน สบายๆเลย มันก็วิ่งชิวๆ ชมวิว ท่าเรือ ลม ลมแรงตีหัวเรือวน ไปเรื่อยๆ นี่แค่ วิ่งเกียร์สาม มันก็ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่จะลองมาดู น้ำฝั่งตรงข้ามเพราะไม่เคยมาดูเลย ไม่ก็ได้ข้ามมาดูว่าจะจะพิสูจน์ว่าน้ำมันลึกมันตื้นแค่ไหนเราเอากระชังมาลงได้ไหม นะครับทดลองเครื่องเรือด้วยทดลองแบตเตอรี่ นะทำเลที่ปลาไอ ไอ้ Northern Pike ที่มันไปกิน Northern Pike ที่มันกินปลาเล็กที่ติดกระชังไปมันจะอยู่ทำเลอย่างนี้นะฮะ ปิดเครื่องไว้ก่อน อย่ามาวัดน้ำความลึกของน้ำแล้วจะเอากระชังมาวางฝั่งนี้ นะ ตรงนี้เป็นเกาะ คาดว่าไม่มี ไม่มีที่ดินสูงเท่าไหร่ปริ่มน้ำนะจะแฉะข้างในจะมีสัตว์อยู่พวกหงส์พวกอะไรจะอาศัยอยู่นะหน้าหนาวหน้าร้อนในนี้ มีนกเป็ดน้ำ สารพัดเลย เดี๋ยวจะลองวัดน้ำดูนะ ไม่ลึกเท่าไหร่ไม่ถึงเมตร น้ำฝั่งนี้ไปลึกเนี่ย ถือกล้องถือมือถือก็กลัวหล่น <laughs> โอเคครับ ของแถมท้ายคลิปแค่นี้นะครับทดลองเครื่องเรือได้เรียบร้อย แล้วเราก็ถอยหลังไป ถอยหลังออกไปปึ๊บ นุ่มเนี่ยไม่มีเสียง